ถ้าพูดถึงกระบะที่พร้อมจะพลิกเกมทั้งวงการ ปี 2026 นี้ชื่อหนึ่งที่ทุกคนต้องพูดถึงแน่นอน Nissan ใช่ครับ Nissan กลับมาแล้วกับกระบะรุ่นใหม่หมดจดที่หลายคนรอคอย Nissan 2026-2027 รุ่นนี้ถูกออกแบบให้เป็นคู่แข่งโดยตรงของ Hilux และ Ford Ranger แบบชนิดที่ไม่กลัวใคร เส้นสายใหม่หมดทั้งคันหน้าตาดุดันราวกับหลุดมาจากอนาคต ไฟหน้า LED ดีไซน์ 3 ชั้นพร้อมโลโก้ Nissan เรืองแสงที่กลางกระจังทำให้ทุกสายตาต้องเหลียวมองตั้งแต่แรกเห็น นี่คือกระบะที่ไม่ได้มาแค่เพื่อบรรทุก แต่มาเพื่อแสดงพลังความหรูและเทคโนโลยีขั้นสูงของ Nissan ยุคใหม่อย่างแท้จริง เสียงนุ่มลงเข้าสู่เนื้อหาหลัก พูดถึงดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Nissan 2026-2027 รุ่นนี้ออกแบบใหม่หมดทั้งคันภายใต้แนวคิด Power Meet Precision หรือพลังที่มาพร้อมความแม่นยำกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมแนวนอนตัดด้วยเส้น LED 2ชั้นแบบลอยตัวที่ดูโดดเด่นและล้ำสมัย กันชนหน้าถูกออกแบบให้หนาแน่นแข็งแรงสื่อถึงความพร้อมลุยในทุกเส้นทาง ฝากระโปรงหน้าโค้งนูนดูทรงพลัง ส่วนด้านข้างเส้นสายคมชัดรับกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยสีตัวถังหลักคือเทาเมทัลลิกเข้มที่ให้ความรู้สึกดุดันแบบพรีเมียมจริงๆ ส่วนด้านท้ายก็ไม่น้อยหน้าไฟท้าย LED แบบแถวยาวแนวนอนให้ความรู้สึกเท่และทันสมัย ฝาท้ายมีโลโก้ Nissan ปั๊มนูนชัดกลางฝากระบะกันชนหลังเสริมด้วยเหล็ก two-tone เพิ่มความแข็งแรงและสวยงาม เรียกได้ว่าไม่ว่าจะมองมุมไหนก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือ Nissan เจเนอเรชันใหม่ที่ไม่ได้มาเล่นๆ เข้าสู่หัวใจสำคัญของกระบะคันนี้กันบ้างครับ สมรรถนะเครื่องยนต์ Nissan ใส่ขุมพลังใหม่ที่มีให้เลือกทั้งเบนซินเทอร์โบ 2.4 ลิตร และดีเซลเทอร์โบ 2.5 ลิตร รุ่นท็อปอาจมาพร้อมระบบไฮบริดเทอร์โบช่วยแรงแบบ e-power ที่เน้นแรงบิดตั้งแต่รอบต้นทำให้การออกตัวเร็วแซงมั่นใจและประหยัดน้ำมันกว่าเดิมมากเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบปรับอัตโนมัติสามารถเลือกโหมดการขับได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือหิน Nissan รุ่นนี้พร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านช่วงล่างก็ถือเป็นไฮไลท์ระบบกันสะเทือนใหม่แบบ double wishbone ด้านหน้าและ multi-link ด้านหลังปรับจูนพิเศษให้ทั้งนุ่มและเกาะถนนมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาวิ่งบนทางครุขระตัวรถทรงนิ่งไม่ดีดเหมือนกระบะทั่วไปทำให้ผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายขึ้นชัดเจน พอเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกคือหรูเกินคาด ครับแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุ soft touch รอบคัน พวงมาลัยทรง D-shape แบบสปอร์ตหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง Bose รอบทิศทางเบาะนั่งหนังแท้พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบายอากาศ ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขึ้นกว่าเดิม 20 มิลลิเมตรทำให้นั่งสบายในทุกการเดินทาง ด้านเทคโนโลยี Nissan จัดเต็มจริงๆ มีทั้งจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วระบบสตาร์ทรถและปรับอุณหภูมิผ่านแอปมือถือ กล้องรอบคัน 360 องศาและจุดเด่นคือ Nissan ProPilot Assist ระบบช่วยขับกึ่งอัตโนมัติที่ทำงานร่วมกับเรดาร์และกล้องหลายตัว ช่วยควบคุมพวงมาลัยและเบรกอัตโนมัติในบางสถานการณ์ทำให้ขับทางไกลได้สบายและปลอดภัยขึ้น เรื่องความปลอดภัย Nissan ยังคงขึ้นชื่อด้วยเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนจุดอับสายตาเตือนรถตัดขวางขณะถอย และระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติทั้งหมดเป็นมาตรฐานในรุ่นสูงสุด ในส่วนของราคาแม้ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ราวๆ 950,000 บาทถึง 1.4 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อป ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Revo Ford Ranger หรือ Isuzu D-Max เพราะ Nissan รุ่นนี้ให้เทคโนโลยีที่ล้ำกว่า ออปชั่นมากกว่า และดีไซน์ทันสมัยกว่าแบบเห็นได้ชัด เมื่อพูดถึงการเปรียบเทียบถ้า Hilux เด่นเรื่องความทนทาน Ford Ranger เด่นเรื่องพละกำลัง Nissan รุ่นใหม่นี้กลับมาพร้อมสมดุลระหว่างทั้งสองโลก คือแรงและหรูประหยัดและฉลาดเหมาะกับคนยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความแกร่งและความพรีเมียมในคันเดียว และนี่คือ Nissan 2026-2027 กระบะที่หลายคนรอคอยกับภารกิจใหม่ที่จะทำให้โลกต้องมอง Nissan ด้วยมุมใหม่อีกครั้งกระบะที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่ขนของ แต่เพื่อแสดงพลังของนวัตกรรม สมรรถนะและดีไซน์ที่เหนือกว่าในทุกมิติ เสียงจบพร้อมดนตรีเร้าใจ ไรดี พาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของรถใหม่ก่อนใคร ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของวงการรถยนต์ครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ